สวัสดีครับทุกทุกท่าน วันนี้ผมจะมา test เหยื่อห้าเหลี่ยมให้ทุกท่านดูนะครับว่าการใช้งานของตัวนี้เป็นยังไง นะครับ ครั้งแรกเคยเอามา test ตอนก่อนทำสีครั้งหนึ่งนะครับ จะมาดูว่า จะสามารถใช้ เวลาเรายกคันสูงๆหรือว่าเวลาเรากดกดคัน action มันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ผมทำมาใช้สำหรับบางหมายที่ตลิ่งสูงๆนะครับ เราสามารถยกคันมันก็ยังออก action เหมือนเดิมนะครับ ลองดูกันนะครับ ยกคันนะครับ กดปลายคัน อ่า สรุปนะครับ ตัวนี้ สามารถใช้ได้ใช้ได้ทั้ง อตอนกดปลายคันแล้วก็ยกคันสูงๆนะครับ action โอเคผ่านครับ